สวัสดีค่ะ นางเอกมิวนะคะ มาไหว้พระ ที่รถพระนะคะ ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลในการทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็มื้อนี้ นางยักษ์มีเซอร์ไพรส์นะคะ มีชุดใหม่มาฝากแฟนๆค่ะ มีแฟนคลับเพิ่นเฮ็ดชุดมาให้ สไบปักเลื่อมทั้งผืนเลยนะคะ สไบนางยักษ์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ หลังจากที่น้องไหว้พระเสร็จแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าน้อง ชุด มาใหม่เป็นจั่งใด
แดนเซอร์เตรียมตัวเลยนะครับ ไม่มีเปิดงานนะครับ ศิลปินที่จะขึ้นเพลงแรกเตรียมตัวเลยนะครับเวทีเสร็จคือเราเล่นเลยนะครับ
โอ้ยลืมกดวิดีโอมาตัว
ฟ้าอันนี้เป็น
ค่ะ
เป็นอีหยังครับที่ได้ เป็นคาถา
เป็นคาถาอ้อค่ะ แล้วก็มาขอพร ขอพรปกติหมอลำก็ต้องมีค่ายอ้ออยู่แล้วค่ะฉะนั้นแล้วก็ทุกครั้งซ้อมบ่ได้สวดมนต์ก็ต้องมาขอยกอ้อย่อมือก่อนขึ้นเวทีทุกเทื่อเหมือนกับหมอลำซิ่งทุกครั้งที่ เพื่อมาขอพรให้เป็นกำลังใจเนาะ
แม่นครับแม่น
แม่นครับ แม่น
ได้ปังปังไปหนา
จะได้ปังๆไปหน้า
ทุกเทื่อก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าบ่เฮ็ดบ่ได้กัน เฮ็ดบ่ได้คือมันสิรู้สึก
แกงไก่ใส่เส้น
บ่เต็มที่นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้มาไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือพอเฮาก็สิได้มีกำลังใจหรือมั่นใจมากขึ้นทำในสิ่งที่การแสดงเฮาก็สิมั่นใจมากขึ้น พอเป็นยัง นางกวนมู พ่อนางกวนมูลืมกดวิดีโอ
แมน
วันนี้พบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์งานแรกของโคราชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็น งานแรกของจังหวัดโคราชนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะจังไดกับฝากพี่ฝากน้องเด้อ
จ้าขอให้ปังๆนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปให้ถึงที่สุดนะ
ค่ะ
จ้าจะเป็นกำลังใจให้ อยู่ข้างๆ แล้วก็ก้าวมันไปให้ สุดๆไปเลยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าปังๆ ฝากด้วยนะครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ งานแรกของโคราชครับ
วันนี้พวกเราอยู่โคราชใช่ไหม
โคราชวัดหนองไผ่
วัดหนองไผ่นะคะ
จ้า
ได้ยินข่าวว่าทั้งหนาเต็มแล้วเนี่ย
เต็มแล้วด้านหน้าประตูตอนนี้แออัดเลย
แออัดเลย
เรียงคิวซื้อบัตรเลย
แม่บอกค่ะโอ้ขอบคุณ
ถ้าบัตรไม่แพงนะครับ140 บาท
มาจับจองที่นั่ง มาจับจองคือมันเป็นโชว์ทุกโชว์ที่น่าจับต้องมากๆ แล้วก็จับน่าดูน่ามองน่าลุ้นมากๆ อยากให้พี่น้องได้เขามาเบิงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เขามาเบิงว่าแต่ละโชว์นี่มัน น่าสนใจขนาดไหนฝากพี่น้องฝากศิลปินทุกคนนำแน่เด้อค่ะฮักแพงนั่งยาแต่อย่าลืมฮักแพงพี่ๆน้องๆศิลปิน
จ้าไม่ลืมอยู่แล้วจ้ะน้องฮักแพงเสียงดีอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้องฮักแพง
เอ็นดู
ค่ะ
น้องในวงน้ำ
แมนค่ะฮักแพงศิลปินหลายๆคนศิลปินเบอร์หน่อยเบอร์ใหญ่ศิลปินเบอร์คือทุกคนเป็นมีความสำคัญกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องนะคะฮักแพงหนูแล้วความหมายคืออยากให้พี่น้องเมตตาเอ็นดู ศิลปินเบอร์ต่อๆไปน้ำแน่นะคะ เพราะว่าทุกคนกันความสำคัญและก็ตั้งใจมากๆ โชว์ทุกโชว์หนาเบิงเลยค่ะโชว์ทุกโชว์เป็นโชว์ที่น่าตื่นเต้นและก็ติดตามมากๆฝากพี่น้องแน่เด้อค่ะ
จ้า น้องฮักแพง
ด้วยแม่ตัดมาให้ด้วย
ค่ะเป็นชุดแบบสวยมาก เป็นชุดแบบอีสานลำเพลินโชว์แบบเป็นลำเพลินอะไรประมาณนี้ค่ะ
อุ้ยสุดยอดสุดยอดเลย พี่น้องบ่ได้หนาเบื่อแน่นอน โชว์ไม่ซ้ำแน่แน่นอน
เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ชุดก่อนนะคะ
น้องโซเฟียด้วยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่อง น้องหมิว รัชดาพรนะคะ แล้วก็ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ จากแฟนคลับค่ะ น้องหมิว <laughs> ตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้มีแฟนคลับมาเซอร์ไพรส์ค่ะจาก โคราชนะคะแฟนคลับโคราช เห็นสไบน้องเรียบนะคะ ก็เลย
สวัสดีค่ะ
เอาสไบนางยักษ์มาเพิ่มให้นะคะ แบบปักทั้งผืนเลยนะคะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่ให้ความสำคัญนะคะ ขอบคุณที่แบบว่าวิดีใจ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจากใจเลย ไม่รู้ว่าน้องแบบจะเก็บรายละเอียดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยว่า พี่มิวหันหลังมากสบาย
สบายแบบว่า ต้องเหลี่ยมได้อีก ต้องเหลี่ยมอีก
ใช่ใช่ต้องอันนี้ได้อีกเนาะ
ต้องขึ้นไปอีกนี่เลย
ค่ะนี่เป็นสบาย
ปักนานไหมคะผืนนี้
อันนี้ปักนานไหมคะ
ใช้เวลาไม่นาน
ค่ะ อันนี้จากที่ไหนคะ จากร้านที่ไหนไหม หรือว่าเฟซบุ๊กมีติดตามตรงไหนไหมคะ
อ๋อ
ใช่ ฝากได้นะ
ได้ได้
น้องอะไรครับบอก MC เลย
ชื่อเต่านะครับอยู่โคราชนี่แหละ
น้องเต๋า น้องเต๋าโคราชนะคะ
อยู่โคราชในเมืองนะครับ
ในเมืองโคราช
วันนี้ขอบคุณน้องเต๋านะคะ ที่มามอบสบายสวยๆให้กับหมิวนะคะ วันนี้ก็ชาวโคราชก็อาจจะได้ดูอะไรเพิ่มเติมเนาะ
ได้มีอะไรเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ
นางยักษ์
ฝากพี่น้องๆวันนี้ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจที่นำเอาสบายสวยๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวสิเอาไปใส่ทุกงานเลยได้ป่ะเนี่ย
ต้องใส่ทุกงานนะ
วันนี้สิเอาไปใส่ทุกงานเลย
ต้องใส่ทุกงานแล้ว อย่างนี้ต้องใส่ทุกงานแล้ว
ค่ะ ขอบคุณน้องเต๋าเห็นบอกว่าสิอยู่นำกันเบิดขึ้น
โอเค
ถ้าไม่เมาก่อนนะ
เออ
<laughs>
ได้อยู่ด้วยทั้งคืนถ้าไม่เมาก่อน
คือ เห็นนางยักษ์แล้วรู้สึกยังไงถึงต้องหอบผ้ามาให้
คือชอบเสียงมากชอบเสียงร้องชอบเสียงร้องแบบชอบ
อ๋อ
inner ก็เลยแบบว่าอุ๊ยชอบจัง
อ่า
แล้วเราแบบอยากทำชุดให้เขา
อ่าฮะ
อันที่มันแบบว่าในด้วยระยะเวลาที่มันไม่นานก็เลยแบบว่างั้นเดี๋ยวเอาสบายก่อน คราวหลังอาจจะมาเป็นชุดเลยก็ได้นะถ้ามาโคราชรอบต่อไป
โอ้โห โอ้โหขนลุกแล้วขนลุกมาก
มาโคราชรอบต่อไปอาจจะมาเป็นชุดก็ได้
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ
น้องน่ารักจริง
แฟนเพลงขอบคุณน้องเต๋ามากๆนะคะ เห็นตั้งแต่อยู่TikTok เนาะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เห็นใน TikTok
จำได้จำได้
ใน TikTok วันแรกก็เลยทักไปถามว่าเดี๋ยวมาวันมาโคราชวันที่6เดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างนี้ทักไปบอกแล้วว่าเดี๋ยวเข้ามาหาก็เลยได้เข้ามาวันนี้นะคะ
ๆอ๋อโอเคปกติน้องเต๋ารับฟรีแลนซ์รับแต่งหน้ารับทำชุดรับอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับรับแต่งหน้าทำผมแล้วก็ทำชุดด้วยนักร้องแดนเซอร์หมอลำทำหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับแต่เป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้สังกัดอยู่กับทีมไหนอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อไม่มีหน้าร้านค่ะเป็นฟรีแลนซ์เนาะ
ใช่ครับไม่ได้มีหน้าร้านก็คือแบบเหมือนเราชอบแล้วเราก็ทำเป็นแบบความชอบของเราอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
สำหรับ สำหรับพี่น้องแฟนเพลงนะคะ อยาก อุดหนุนน้องเต๋านะคะ อยากให้ จ้างไปแต่งหน้าฟรีแลนซ์เจ้าทรงเจ้าสาวอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ครับเจ้าสาวก็ได้แต่งหน้าขบวนก็ได้รับเหมือนกันครับ
อ่า ค่ะ ก็ติดต่อน้องเต๋าได้เด้อค่ะ พี่น้อง สำหรับพี่น้องอยากได้เป็นชุดเป็นหยังก็สามารถติดต่อในเฟซเพิ่นได้นะคะ
มีเอาขอดู Facebook หน่อยครับ
มีเฟซบุ๊กไหม
มีครับใช้ Facebook เป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษนะครับชัยพักอิงอิง เดี๋ยวเอาเฟซทิ้งไว้ให้กับพี่หมิวแล้วก็ให้พี่หมิว แบบว่าแท็กก็ได้
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
เออโอเคได้ให้พี่หมิวแท็กหาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งด้วยเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง